ตอนที่ ห้า สมเด็จพระนเรศวรทรงเตรียมการสู้ศึกมอญหรือว่าศึกพม่านั่นเองนะคะ อ่ะ เริ่มต้นที่ไร่สุภาพ แล้วทะบรรหารตบัด คำว่าบรรหารแปลว่ากล่าว อ่ะ ทะในที่นี้ก็คือแทนสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองนะคะ พระนเรศวรเนี่ยกล่าวว่าเราจะจัดกองทัพ อ่ะ ว่าเราจัดจตุรงค์ จะไปยงย่อยุทธยังกำพุทธพานก็คือตรงนี้คือบอกว่าจะไปตีเขมร ศึกมอญมาชิงควันอ่ะแต่ว่าศึกพม่าเนี่ยมาชิงตัดหน้าก่อน กันบอกให้ไปออก ก็คือกันเนี่ยไม่ให้ไม่ให้เราไปตีเมืองเขมร บ่ให้เต้า คำว่าเต้าอ่ะแปลว่าไป บอกให้เต้าโดยตก ควรจักยก ควรจักยกไปยุทธนะคะ ก็คืออันนี้บอกว่าเนี่ยศึกพม่าเนี่ยมาชิงตัดหน้าก่อน ไม่ให้ไปรบกับเขมร เราจะยกทัพไป เป็นมหุตสวะมหันต์อ่ะคำนี้ คำนี้นะคะ อ่านว่า มหุตสวะมหันต์นะคะ อ่ะ เป็นมหุตสวะมหันต์ อันนี้หมายถึงบอกว่า พระองค์เนี่ยเห็นว่าการที่เราจะยกกองทัพไปเนี่ยถือเป็นมหรสพอันยิ่งใหญ่ อ่ะ คำนี้แปลว่ามหรสพอันยิ่งใหญ่นั่นเอง พระองค์มองว่าการสงครามเนี่ยมันเป็นมหรสพที่ยิ่งใหญ่สำหรับพระองค์นะคะ ก็คือแบบมีความสุขที่จะได้ทำการสงคราม ปันเอาชัยชิงชื่น อ่ะ ปันเอาชัยชิง เพื่อเอาชัยชนะมา แล้วทะก็เอื้อนออกพจน์ อ่ะ พระองค์ก็ ก็รับสั่งบอกว่า อันนี้แปลว่ารับสั่งนะคะ ก็รับสั่ง พระราชกฎประกาศก็คือประกาศ ก็รับสั่งประกาศ แก่เมืองราชบุรี แก่ชาวเมืองราชบุรี เกณฑ์โยธีห้าร้อย ให้เกณฑ์ทหาร โยธีแปลว่าทหาร ให้เกณฑ์ทหารมาห้าร้อยนาย ไปซุ่มนะคะ ไปซุ่มดู ให้ไปซุ่มดู เหล่าข้าศึก ผ่านลำกระเพินโดยสะพานอ่ะก็คือไปดูข้าศึกเนี่ยที่กำลังข้ามสะพานที่ลำน้ำกระเพินนะคะ ให้ไปซุ่มดู หน้าต่อไปนะคะ หน้า เก้าสิบสอง ให้ละเหตุเข้าหัน บั่นเลือกขาดเป็นท่อนก็คือบอกว่าให้ ให้ตัดสะพานให้ขาดเป็นท่อนนะคะ แล้วก็ทะเกิงการกลุ่นพวกเผาคือบอกว่าเนี่ยให้เผาสะพานด้วยนะคะ อย่าให้ข้าศึกจับได้นะคะ แล้วก็ให้รีบหนีมา อืม ต่อมาเรามาดูที่โครงสี่สุภาพ นฤบาล นฤบาลก็หมายถึงกษัตริย์ กษัตริย์ในที่นี้คือพระนเรศวรมหาราชนะคะ อ่ะ พระนเรศวรมหาราชนะคะ พอรับสั่งเสร็จ ทัพทุทัพทูตทุกเขตขันนะคะ ด่านด้าว อ่ะ ตรงนี้ก็บอกว่าทุกเขตทุกเมือง ก็จะมีเมือง เมืองสิงห์ เมืองสัน เมืองสุพรรณบุรีนะคะ ก็เร่ง ก็เร่งมาเข้าเฝ้า อ่ะ ก็เดินทางมาถึง บดี บดีในที่นี้ก็คือกษัตริย์เหมือนเดิมนะคะ บดี อ่ะ สำหรับบทนี้นะคะ พูดถึงว่าก็ถวายสารให้ทรงทราบว่า ทราบว่าอะไร มาดูบทที่ ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ บัดมอนแล่นมาราช เลยแขวง อ่ะ คำว่ามาราชนะคะ มาราชเนี่ยหมายถึงม้าที่การขับม้าลาดตระเวน อ่ะ สำหรับบาทนี้บอกว่ากองทัพมอญเนี่ยขับม้าลาดตระเวนเข้ามาในเมือง เมืองอะไร เมืองวิเศษชัยชาญนั่นเอง อ่ะ พระเล่งชื่อลือช้ำ ที่ข้อเขียนความเนี่ย พระองค์เนี่ยพอได้ยินได้ยินสารดังนั้นก็รู้สึกดีใจที่ได้ฟังข้อความนะคะ โดยที่พระองค์เนี่ยไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวต่อการที่ข้าศึกยกจะมาตีอยุธยาเลย แต่พระองค์เนี่ยกลับดีใจกับกระหายที่จะได้ทำศึกสงครามในครั้งนี้ เรามาดูต่อนะคะ จอมสยาม จอมสยามก็คือพระนเรศวร พระนเรศวร จอมสยามขามศึกไซไปมีก็คือไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวข้าศึกเลย บานกมลเปรมปรีปราบเสี้ยน รู้สึก กับดีใจ กับดีใจ ที่จะได้ปราบข้าศึก เสี้ยนแปลว่าข้าศึก สองสุริยะกษัตริย์ ตัดต่อกันแฮ พระองค์ทั้งสองพระองค์ก็เหมือนพูดคุยปรึกษากัน ทั้งสองพระองค์ในที่นี้ก็คือสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรสนะคะ หาเลศคำว่าเลศตัวนี้แปลว่าอุบาย อ่ะ ก็ปรึกษากันหากลอุบายที่จะรับมือศึกในครั้งนี้ อ่ะ บทนี้ก็บอกว่าสมเด็จผายโอดอื้นปรึกษา แด่พิมุกมาตยาทั่วผู้ก็คือนอกจากจะปรึกษากันสองคนแล้วก็ได้ปรึกษากับเหล่าเสนาอมาตย์ด้วยนะคะ นี่หมายถึงเสนาอมาตย์ เสนาอมาตย์เนี่ยก็เสนอว่าให้ออกไปรับศึกที่นอกเมืองนะคะ ให้ออกไปรับศึกที่นอกอยุธยานั่นคือไปรับที่ถิ่นลือสู้นอกไซคือให้ไปรับที่นอกอยุธยานั่นเองอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือให้ไปรับศึกที่ให้มันไกลกรุงนะคะ หน้าต่อไปนะคะ หน้า เก้าสิบสาม คำว่าสดับแปลว่าฟังเนาะ สดับแปลว่าฟัง อ่ะ พูดถึงเมื่อพระนเรศวรเนี่ยได้ฟังคำแนะนำจากเหล่าอมาตย์นะคะ ก็ เหมือนกับว่าก็ถูกใจเพราะว่าถูกพระทัยอ่ะคำว่าถูกพระทัยก็คือถูกใจเพราะว่าตรงตามที่ตัวเองน่ะได้คิดไว้แล้วว่าอยากจะออกไปรับศึกที่นอกเมืองอยุธยา ต่อมาคำว่าภูธร ภูธรแปลว่ากษัตริย์เนาะ กษัตริย์ในที่นี้ก็หมายถึงพระนเรศวรนั่นเอง แล้วพระนเรศวรเนี่ยก็มีคำสั่ง ให้จัดกองทัพโยธีทัพก็คือกองทัพนะคะ ให้จัดกองทัพ ห้าหมื่น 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 โดยมีทหารห้าหมื่น เกณฑ์มาจากหัวเมือง จัตวา หัวเมืองตรี ทั้งหมด ยี่สิบสาม หัวเมืองด้วยกัน อ่ะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม หัวเมืองนะคะ แล้วก็รวมถึงเมืองใต้ด้วย จัดไว้ให้พร้อม อ่ะ จัดไว้ให้พร้อม จากนั้นก็มี บรรหารก็คือมีการกล่าวบอกว่าเนี่ย เออ จะให้พญา พญาศรีไสนรงค์ เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจเป็นจอมพยุหะเออเป็นผู้ที่มีความเก่งกาจทางด้านการรบนะคะเป็นแม่ทัพนำทหารนำนิกรนิกรก็คือทหารนั่นเอง นำนิกรออกทัพในครั้งนี้นำทหารออกไปรบในครั้งนี้ แต่ว่าก็มาทรงคิดว่าถ้าเกิดให้พญา ให้พญาศรีไสยณรงค์เนี่ยเดินทางไปผู้เดียวเนี่ยก็จักเปียว จักเปียวก็เลย คิดว่าควรจะมีเพื่อนไปด้วยนะคะก็เลยให้พระราชฤทธิ์ พระราชฤทธานนท์นะคะ เดินทางไปเป็นปลัดทัพอ่ะไปเป็นปลัดทัพ อ่ะไปเดินทางไปเป็นปลัดทัพนะคะ บทต่อมานะคะโดยให้ กองหน้าโดยให้กองหน้าเนี่ยนะคะไปสู้กับศึกก่อนนะคะ บ่อแตกบ่อต้านทานมันรอดเนี่ยก็คือบอกว่าถ้าเกิดไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะคะ กูจักออกโลมล้าศึกร้ายภายหลังพระองค์เนี่ยจะยกกองทัพออกไปสู้เองในภายหลัง ต่อมา ทั้งสองรับถ้อยท่านทูลลาแลแลเฮยนะคะก็คือทั้งสองแม่ทัพเนี่ยก็รับพระบรมราชโองการนะคะที่ให้ไปรบให้ไปเป็นทัพหน้าต้านต้านกองทัพพม่านะคะลูกแล้วก็ยกกองทัพอันนี้คือยกกองทัพ แล้วก็ยกกองทัพไปตั้งที่ตำบลหนองสาหร่ายนะคะหนองสาหร่ายซึ่งมีลักษณะเป็นทุ่งกว้าง อ่ะคำว่ากลางสมรแปลว่าสนามรบเนาะ โดยไปถึงที่นั่นแล้วก็จัดกองทัพนะคะกลางสนามรบ โดยที่จัดเป็นรูป พยุหะไกรสรนะคะพยุหะไกรสรเนี่ยก็คือการจัดทัพตามตำราพิชัยสงครามโดยที่จะเป็นรูปพยุหะไกรสรเนี่ยก็ต้องมีต้นไม้ใหญ่สามต้นมีจอมปลวกแล้วก็มีภูเขาก็จะจัดทัพเป็นในรูปของพยุหะไกรสรนะคะนักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะใน Google ลองเซิร์ชดูว่ารูปแบบเป็นแบบไหนนะคะคราวนี้ เสนาพลากรต่างรื่นเริงแฮก็คือเหล่าทหารเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการรบที่ดีอ่ะ ก็คอยจากยอยุดยั้งอยู่ท่าคำว่าท่าตัวนี้ อ่ะแปลว่ารอนะคะก็จัดกองทัพเนี่ยเพื่อรอรับข้าศึก หน้าต่อไปนะคะนักเรียนหน้า เก้าสิบสี่